ครับ อันนี้ ผมจะเอาหม้อแปลง E I ฮะเอามาทำเป็นแบบเทอรอยด์ อันนี้พันเรียบร้อยแล้วครับทดสอบเรียบร้อยนี้จะมาวัดให้ดูว่าคำนวณยังไง ก็ อันนี้วัดตรงนี้ ความความกว้าง ห้านิ้ว ห้าเซน โดยประมาณนะผมวัดไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็วัดตรงนี้ วัดความกว้าง ตรงนี้นะ ความกว้างตรงนี้แล้วก็มาวัดตรงนี้ กว้างยาวครับ วัดเรียบร้อยก็เอามาคำนวณครับ ครับหลังจากวัดมาเรียบร้อยเราก็จะมาคำนวณครับ พื้นที่ครับ ผมย่อว่าพอทอนะครับพื้นที่ เท่ากับ ห้าจุดสาม คูณ สองจุดห้า มันจะเป็นเท่ากับ พื้นที่ทั้งหมด เท่ากับ สิบสามจุดสองห้า ครับ อันนี้หน่วยเป็น เซนนะครับ หน่วยเป็นเซน หน่วยเป็น ซี เอ็ม นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ก็เอา ตัวนี้ สิบสามจุดสองห้า ครับ สิบสามจุด สอง ห้า มาหารด้วย สามจุดสองห้า หาร สี่สิบสอง ครับ ก็จะได้ เท่ากับ สามจุดสอง อันนี้ เป็นเป็น สามจุดสอง นี้ถ้าอันนี้ก็คิดจะเป็น สามจุดสอง รอบ อันนี้เป็นออกมาเป็นจำนวน สามจุดสอง รอบ ต่อหนึ่งโวลต์ฮะ รอบ ต่อหนึ่ง V ครับ สามจุดสอง รอบต่อหนึ่งโวลต์ฮะ ทีนี้ถ้าเราจะคำนวณหารอบมัน ก็เอา สองสามศูนย์ ผมคำนวณเป็น สองสามศูนย์ ฮะ ไม่ใช่ สอง สองสองศูนย์ ฮะ เพราะเผื่อไว้ไม่ให้มันร้อนนะครับ เอ่อ คูณเข้าไป สามจุด สอง ก็จะเท่ากับ เท่ากับ หนึ่งศูนย์สองสี่ รอบ ครับ อันนี้ถ้ารอบอันนี้รอบอินนะฮะรอบอินตอนนี้รอบเอ่อขาเข้าขาออกรอบเอารอบอินอันนี้อิน เอา ก็ผมตั้งไว้สิบเจ็ดโวลต์ฮะสิบเจ็ดโวลต์คูณ สามจุดสอง จะเท่ากับ ห้าสิบสี่ จุดสี่ รอบนะครับ ทีนี้เราก็เอาไปพันได้แล้วครับ ทีนี้เบอร์ลวดเพราะเป็น ถ้าเป็น ครับ ถ้าเป็น ตัวนี้ครับเอ่อผมไม่บอกแอมคำนวณแอมเพราะอะไรฮะเพราะขาเข้า ผมก็ใช้ลวดเบอร์ใหญ่ ไม่แน่ใจว่าเบอร์เท่าไหร่ฮะลวดที่ผมมีอยู่นะ เอามาพัน เอามาทำฮะเก็บไว้ใช้ฮะไว้ทำเป็นเครื่องฟื้นฟูแบต อ่ามันจะทนทานหน่อยทีนี้ขาออกเนี่ยสำคัญขาออกคือ เราจะใช้แอมมากแอมน้อยเราสามารถ จะใช้ลวดเบอร์ใหญ่ก็ได้เบอร์เล็กก็ได้มัน มันพันพันได้เลยนะครับเพราะไม่ต้องไป แกะเข้าแกะออกคือ อยากได้แอมก็สันพัน ลวดเบอร์ใหญ่ไปเลยเพราะพื้นที่มันเยอะครับมันไม่เหมือนตัว E ตัว E พื้นที่มันน้อย จะใช้ลวดเบอร์ใหญ่มันก็เกินไม่ได้แต่ตัวนี้มันสามารถ ใช้ลวดเบอร์ใหญ่ได้เพราะมัน ที่พื้นที่มันเยอะฮะ ไม่ต้องกลัวมันติดฮะพันให้รอบเลยฮะ ครับ นี่แหละของของเทอรอยมันดีตรงนี้แหละฮะ อ่าถ้าเราจะใช้ลวดเบอร์ใหญ่ก็ใช้ได้ทีนี้เราถ้าจะพันเพิ่มโวลต์เพิ่มเราก็พัน เพิ่มขึ้นไปได้คือ อ่า จะต้องการอีก ต้องการโวลต์ขาออกอีกสิบโวลต์เงี้ยเราก็เอาลวดมาพันเพิ่มไปเลยฮะไม่ต้องไปแกะอะไรมากมาย พันทับไปก็ กี่รอบก็คำนวณออกมาตามนั้นนะฮะ ครับ ครับตอนนี้ก็จะมา ทดลองฮะพันเรียบร้อยแล้วครับอันนี้พันไปเรียบร้อยแล้ว อ่าอันนี้อ่าอันนี้รอบ เอาเอา รอบขาออกครับ ผมจะพันทดลองว่ามันใช้งานได้หรือไม่อันนี้พันไปอยู่ ประมาณสี่รอบครับ อ่าตั้งโวลต์ไว้ฮะยังไม่ได้เสียบปลั๊กฮะเดี๋ยวจะเสียบปลั๊กว่ามันทำงานหรือเปล่าครับ เป็นไฟ เอ ซี นะครับตอนนี้เป็นไฟ เอ ซี อยู่ครับ เสียบปลั๊กไปแล้วครับ เป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด โวลต์นะ ถ้าเป็นถ้าสามรอบ สามจุดสอง รอบมันก็จะ อยู่ที่หนึ่งโวลต์นะอันนี้มันสี่รอบ มันขึ้นมา สิบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด โวลต์ฮะ ครับแสดงว่าใช้งานได้ฮะตัวนี้ถ้าเป็น ถ้าจากให้มันสูงก็พันลวดเบอร์ใหญ่เข้าไป เบอร์ใหญ่อันนี้ มันจะไม่ร้อนนะตอนแบบ เสียบไว้ยังไงก็ไม่ร้อนนะถ้าใช้งานถ้าลวดเบอร์ใหญ่มันก็จะความร้อนก็จะลดลงอันนี้ผมพันไม่หมด ปิดไม่หมดเพราะเพื่อให้มันระบายความร้อนนะให้เหล็กมันระบายความร้อนแกนมันจะได้ระบายความร้อนได้ง่าย ถ้าปิดหมดมันก็จะระบายความร้อนยาก อันนี้จะระบายความร้อนได้ง่ายขึ้น คลิปนี้ขอจบแค่นี้